เขาก็ท้า อ่า ลูกก็โดนนะครับ <laughs> เออ หาเรื่องใส่ตัว ก็นั่นไง เขาก็จะเป็นแบบนั้นไง เออ เมื่อไหร่จะไปสักทีล่ะ อ่า นะ ปากปาก เมื่อไหร่จะไปฟ้องสักทีล่ะ เมื่อไหร่จะไปสักทีนู่นเห็นไหม อ่า เขาทนไม่ไหวเขาก็ไป เออ ตามทำคำไอ้ตามคำเรียกร้อง ก็ไปจัดให้ เออ ไม่ไปเขาก็เซาซีอยู่งั้นแหละ เอฟ ซี <laughs> เออ เซาซีอยู่งั้น เอาเขาก็ไป นี่ไง เออ เขาก็หางานให้ลูกเขาดีเหมือนกันนะ เออ เพราะว่าถ้าอยู่เฉยๆมันไม่มีรายได้ เอาบอกตรงนะครับ มันไม่มีรายได้ ถ้าถ้าทำอย่างเงี้ยมันมีรายได้ไง เอ่อ ถ้ายิ่งเดินทางไกลเนี่ย แอดว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะสูงด้วย เออ ค่าใช้จ่ายแพงด้วย เพราะว่า มันข้ามไปหลายจังหวัดเหลือเกิน ใช่ไหม เออ ข้ามไปหลายจังหวัด แล้วคราวนี้ เดินทางเนี่ย โอ้โห มัน มันเดินทางครั้งเดียวมันไม่ได้ไง มันต้องไปค้างไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่า มันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย เพราะค่าใช้จ่ายเบิกจากไหนอ่ะ เออ เบิกจากไหน เอ้า ก็เบิกจาก เอฟ ซี ไงนะครับ เอฟ ซี เขาพร้อมที่จะ support อยู่แล้ว นี่ไงนะครับ อืม ลงตัวดีเนาะ ใช่ครับผม ก็ลงตัวไง ถูกไหมล่ะ อ่า ถ้าไม่มีงาน ถ้าไม่มีงาน ถูกไหม ถ้าไม่มีงาน มันก็ไม่มีรายได้ มันก็ไม่มีโปรเจกต์ที่จะไปทำเบิกจ่าย ถูกไหม เออ ก็ไม่มีตั้งงบเบิกขึ้นมา มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดแล้ว <laughs> เออ เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ อย่างนี้มันใช่เลย เขาเรียกว่าทำ ทำเป็นระบบ ทำตามขั้นตอนไว้ง่ายๆ ทำเป็นระบบ ทำตามขั้นตอน อย่างนั้นเลย ถูกต้องเลย นะ อันนี้ใช่ เราก็เห็นกันอยู่แล้ว เพราะอยู่ๆเนี่ย คุณจะไปเบิก คุณจะไปเบิกตังค์เนี่ย คุณไม่มีจ็อบลง คุณไม่มีงานอ่ะ คุณจะไปเบิกได้ยังไง คุณจะมาใช้จ่ายในงานไหนอ่ะ ถูกไหมล่ะ ถ้ามันไม่มีงาน ถ้ามีงานอย่างเงี้ยเขาอ้างได้ เออ คุณก็ตั้ง เอ่อ ตั้งจ็อบขึ้นมา ตั้งไอ้ ตั้งเมนจ็อบขึ้นมา แล้วก็ทำเรื่องเบิกขึ้นไปว่านี่งานนี้นะจะเบิกเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็ตั้ง budget เอาไว้ด้วย อ่า งบประมาณงานเนี้ยมีเท่าไหร่ เออ ตั้งไว้เท่าไหร่ เขาก็เบิกไปตามนั้นนะครับ เขาก็ได้แหละ เออ แต่ว่ามันก็เสียเวลาเดินทางหน่อยแค่นั้นนะ ต้องไป มันไกลไง ใช่ไหม ไกลก็ ก็งบประมาณก็เพิ่มขึ้นอีกไง มันไม่ใช่ว่า เออ เดินทางแค่นี้ ราคาแค่นี้ไม่ใช่ มันก็เบิกเพิ่มค่าใช้จ่ายอีก โอ้ ไกลขนาดนั้นนะ เอฟ ซี ลองคิดดูสิ เออ น้ำมันอย่างน้อยมีสามถังอ่ะ ขี้หมา ขี้หมามีสามถังขึ้นไป สามถึงสี่ถังอ่ะ ถ้าพูดถึงขับรถไปนะ เออ แต่ถ้าไปแบบ ไปนั้นก็ไม่ได้อีกอ่ะ เอฟ ซี ไป ไปเครื่องก็ไม่ได้ ไปเครื่องเนี่ยมันต้องไป โอ้โห ไป หาลงหารถอีกลำบาก ไปไม่ได้เลยต้องเอารถไปอ่ะ เอารถไปนี่ไกลโคตร ไกลโคตรเอาพูดง่ายๆเออไกล อ่าเดาๆนะแอดว่าอย่างน้อย ถ้าขับไม่หยุดเลยนะ ขับรถไม่หยุดอย่างน้อยมีสองวัน เออมีสองวัน มีแน่ๆ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงขับเนี่ยนะครับเป็นผู้หญิงขับก็อย่างน้อยมีสามวันได้ อ่าสองวันสามวันเนี่ยมีสองวันขึ้นไปแล้วกันเอาง่ายๆ อย่างผู้ชายอย่างน้อยมีวันครึ่ง เออขับไม่ไม่หยุดเนี่ยขับแบบพัก เหนื่อยก็เข้าปั๊มอย่างเงี้ย อ่า อ่าระยะทางก็โดยประมาณระยะทางก็ประมาณเป็นพันกิโลได้ อ่านี่แหละ มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับอ่าป้าจิ๊บนะครับสวัสดีครับผม ตั้งใจให้ลูกเขาโดน ตั้งใจอยู่แล้วอันนี้เป็นการตั้งใจโดยเฉพาะนะแอดเชื่อนะ <laughs> เออ ใช่เขาหวังดีดิเออเขาหวังดีเอาถ้าเกิดไม่ทำอย่างนั้นเขาจะทำตั้งตั้งงบเบิกได้ยังไงใช่ไหมป้าจิ๊บ เออเขาจะอยู่เขาจะขอขอตั้งงบเบิกได้ไง เออเขาจะเอาจากไหนมา มันต้องมีงานไงคุณไม่จะไปขอเบิกลอยๆอย่างเงี้ย มันไม่ได้ไง อันเนี้ยมันสามารถจะเบิกลงจ็อบได้ครับ ถูกไหมเพราะมันมีงานไงเอองานเขาก็เห็นอยู่เออมีงานเนาะเออต้องไปนู่นไปนี่ต้องเดินทางโอ้โหแล้วเดินทางไกลเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลย เอฟ ซี มีสามวันสองสามวันต้องมีไปกลับนี่สี่วันต้องมี <laughs> เออแล้วแล้วจะไปแบบขึ้นเครื่องไปก็ไม่ได้อีกนะ เออมันมัน มันไม่พอมันไม่ได้อะเอาพูดง่ายๆมันต้อง มันต้อง ไปด้วยรถถ้าถ้าไป ถ้าขึ้นเครื่องไปก็ต้องไปเหมารถหรือไม่ต้องไปเช่ารถอยู่ที่สนามบิน เสียเวลาเสียค่าเช่าอีกค่าเช่ารถอีก เออค่อนข้างลำบากอีกรถไม่เคยมืออีก เอฟ ซี ไม่ใช่ง่ายนะ เออต้องไปเช่ารถที่สนามบินถามว่ามีไหมมีแน่นอนนะครับมีมีรถให้เช่าอยู่ แต่คราวนี้ มันต้องมันต้องอ่ามัดจงมัดจำอีก เอฟ ซี ค่ามัดจำรถอีก โอ้หลายอย่างนะต้องทำเรื่องเบิกอีกโอ้โหเยอะแยะแต่ถ้าเอารถไปเองเนี่ยมันก็ไกลอ่ะ เอ่อ จากนี่ไปประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยกิโลถึงกทมจากกทมไปอีกที่นั่นก็ประมาณ อ่าร้อยกว่ากิโล ได้ไหม ก็เกือบ เจ็ดแปดร้อยกิโลอ่ะ ก็วิ่งอย่างน้อยมีสองวันได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างน้อยๆนะครับ ต้องมี คุณบานเย็นนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละนะครับ หลอกมันป่านให้มีคนคอนเทนต์ให้ตัวเอง คือคือเขาทำอย่างเงี้ยนะครับเออเขาทำอย่างเงี้ยเพื่อหนึ่ง แม่เนี่ยก็ได้มีผลประโยชน์ไหมมีอยู่แล้วเออได้ผลประโยชน์อยู่แล้ว ลูกถามว่าลูกได้ไหมลูกก็ได้ไง อ่าลูกก็ได้ด้วยเรื่องแบบนี้ลูกได้แน่ๆอ่าก็ทำการเบิกสิ อ่าลงเมนจ็อบไง เออ ถ้า ถ้าไม่มีเรื่องราวอะไร ถ้าคุณอยู่เฉยๆเนี่ย คุณจะไปอยู่ๆก็ไปขอเบิกเนี่ย มันไม่ได้ไง ไม่มีงานคุณไปขอมั่วซั่วได้ไงอ่ะ จะไปลงไหน จะไปลงงานไหนอ่ะ มันไม่มีนะครับ คุณต้องมีงานลง ใช่ไหม เอ่อ เงินนะมีอยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องมีงานลง เขาก็ต้องหาวิธีนี้แหละนะ เห็นไหมล่ะ ถ้างั้นก็จะท้าทายอยู่งั้นเหรอ เอาดิ เมื่อไหร่ไปสักทีล่ะนะ <laughs> ไปเมื่อไหร่ เออ ไปสักทีล่ะ เออ แล้วก็ท้าอยู่ ยิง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  เห็นไหม อ่า สุดท้ายก็เอาจัดซะหน่อยนึงนะครับนะ เออ ให้ลูกเขาได้ไปหน่อย นี่ เห็นไหมล่ะ ชัดเจนไหม มันเป็นระบบ เขาเรียกว่าทำงานเป็นระบบ เป็นทีม เป็นทีมเวิร์ก อ่า เขาก็นะ เพื่อความรักอ่ะ รักลูกอ่ะนะครับ อยากจะให้ลูกได้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยากจะให้ลูกได้มีตังค์มีอะไรอย่างเงี้ย มีงานทำนะ เออ ก็เห็นไหมล่ะ มันชัดเจนอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเดินทางก็ต้องเสียเงินเสียทองถูกไหมล่ะ เออ มีค่าใช้จ่าย เขาก็เบิกได้ เขาไม่กลัวหรอก ไอ้เรื่องเงินทองแอดว่าเขา <coughs> ตัดปัญหาตรงนี้ออกไปได้เลย ขออย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี ขออย่างเดียวอย่าให้มีจองจำ เออ ขอเท่านั้น <laughs> ไอ้รอเนี่ยไม่ได้มีปัญหาคำว่ารอเนี่ยไม่ใช่ประเด็นใหญ่ ขออย่างเดียวแค่นั้นแหละ เออ อย่าให้มีจองจำแค่นั้นเอง เออ นอกนั้นก็สบายสบาย อ่า ชิวๆ เหนื่อยหน่อย แต่เขาคนทำงานไม่เหนื่อยก็แปลก เอฟ ซี นะ มันก็เหมือนเราเป็นเซลล์อ่ะ อ่า เป็นเซลล์ก็ข้ามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ต้องไปเรื่อย เพราะอะไรอ่ะ มันเป็นเซลล์ไง เออ คุณก็ต้องไปนำเสนอสิ ถูกไหมล่ะ นำเสนอ อ่า อุปกรณ์ นำเสนอ product นะครับ นะ นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป เพราะมันต้องมีไง เหมือนเป็นเซลล์อะนะ ข้ามจังหวัดไปนำเสนอจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ เอ่อ นำเสนอสินค้านะครับนะ เป็นอย่างนั้น ก็แบบเดียวกันเนี่ย ทำงานมันก็ต้องมีเหนื่อย ไม่มีที่ไหนแล้วงานไหนก็ไม่มีเหนื่อย ไม่มีหรอก เอฟ ซี นะ เดินไปเดินมาก็เหนื่อย อ่า เหมือนนายแบบอะนะ แอคชั่น นะ แอคชั่นถ่ายเนี่ย เอฟ ซี <laughs> เออ ถ่ายก็แสงเข้าตาเหนื่อยกว่าจะได้โพสต์ก็จะได้ได้แต่ละภาพเนี่ยนะครับ ถ่ายซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นแหละ เอฟ ซี มันยากนะ เป็นนายแบบก็เหนื่อยนะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อย เหนื่อย แสงก็เข้าตาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ลำบาก บอกได้เลยงานนี้ เขาก็ไปทำงานเขานั่นแหละ แอดว่า เห็นไหมเขาเคยปฏิเสธไหม เรื่องมีเรื่องพวกนี้เขาไม่ปฏิเสธ แล้วยิ่งเป็นเรื่องพวกนี้ด้วยเนี่ย เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตไง นะ เต็มที่มันก็เสียค่าใช้จ่าย เสียเงินแค่นั้นเอง เออ เพราะว่าหนึ่งก็คือไม่ใช่เงินเขานี่แหละสำคัญนะ เออ ไม่ใช่เงินเขาก็เสียไปสิ เออ มีเท่าไหร่ก็เบิกไป นะ เขาก็รอ support ให้อยู่แล้วนะ คุณมีตั้งงบเบิกมาแล้วกันนะ ง่ายๆเลย เอฟ ซี ง่ายๆเลย นี่เนี่ยมัน มันก็เป็นทีมเวิร์กเนาะ แอดว่าเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ย จะไปขอเขาซึ่งๆหน้า ได้อยู่ ขอเขากินเสมอกินมันได้อยู่ แต่มันไม่ได้มาก เพราะอะไรอ่ะ มันก็เบิกเหมือนเบิกเบี้ยเลี้ยงเอามากินข้าวอ่ะ เออ ได้เบี้ยเลี้ยงวันละสามสี่ร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่ อยู่เฉยๆไง อ่า แต่ถ้าขยับตัวไปทำงานเนี่ย อ่า มันไม่ได้แล้ว มีเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางแล้วนะครับ เออ มีค่าน้ำมัน มีค่า อ่า ใช้จ่าย มีค่าสึกหรอนะครับ อ่า เห็นไหม มีค่าวิชาชีพ อ่า เห็นไหมล่ะ เออ เพราะมันต้องเดินทางไง ค่าเสี่ยงภัยด้วย <laughs> แอดก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะไปยังไงนะ ไม่ได้ เขามีคนไปด้วยอยู่แล้ว เอฟ ซี เดี๋ยวเขาก็ไปรับ อ่า ที่กทมนะครับนะ เออ เห็นไหม เดินทางไปด้วยกัน ไม่มีปัญหานะครับ เรื่อง เรื่องคนที่จะไปด้วย แอดว่าไม่มีปัญหานะครับ อืม เขาไม่ เรื่องนี้สบายมากนะ มันก็พอดีเข้าทางพอดี เห็นไหม ก็ไปรับทราบ เอ่อ ทำเรื่องรับทราบ อ่า เรื่องอะไรบ้าง ก็ว่ากันไป แต่ แต่มันสำคัญก็คือจะเหนื่อยหน่อยก็คือมันจะไม่เสร็จครั้งเดียวนี่นะ เออ คือ คือไปปุ๊บเนี่ย เขาต้องเข้าห้องไกล่เกลี่ยก่อนขั้นแรก ได้ไหม ถ้า ถ้าโอเค ตกลงกันได้นะ เออ ตกลงกันได้ แล้วก็ อ่า ตัวเลข สมเหตุสมผล เขาก็จบให้ อ่า จบให้ได้ แต่ถ้าเคลียร์กันแล้วจบไม่ได้ นี่แหละปัญหา มันก็ต้องขึ้นไปอย่างน้อย สองสามครั้งเนี่ย โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ <laughs> โคตรทรมานนะ มันเดินทางไกล เออ เดินทางไกลมันทรมาน เอฟ ซี เชื่อได้ มันยาก เพราะฉะนั้นเขาไปเนี่ยเขากะอาจ อาจจะจบครั้งเดียวภายในครั้งเดียว ครั้งเดียวก็คือปณีประนอมนะครับ มันก็มีทางเดียว แล้วก็ขอจบ อ่า แต่ก็ต้องดูตัวเลขอะ ถ้าตัวเลขสวยตัวเลขดี ก็จบได้ก็จบ เออ เขาก็จะจบให้ ถ้าตัวเลขไม่ดีนะครับ เขาก็ไม่จบให้ <laughs> เออ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี เออ แต่ว่าไม่ต้องกลัวแล้วเขาเบิกเผื่ออยู่แล้ว งบประมาณอ่ะ อ่า ถ้าเกิดไม่ไม่ได้อยู่นู้นแล้ว แล้วตัวเลขเนี่ย มันสูง เขาก็ไปปรึกษา อ่า ผู้ใหญ่ใจดีดูว่า เขาเสนอมาประมาณเนี้ย โอเคไหม เออ ก็ อธิบายถึงความลำบาก ความทุกข์ยากว่าถ้าเกิดเที่ยวไปเที่ยวมาสองครั้งเนี่ย โอ้โห มันไม่ไหวนะ อ่า มันไม่ไหว มันหนัก อ่า ขึ้นลงเนี่ยก็เป็นพันกว่ากิโลแล้วนะ มันไม่ไหวนะครับ ใช่ไหม เขาก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าขอจบครั้งนี้ครั้งเดียวเลยได้ไหม นั่นแหละ เออ ไอ้คันที่จะไป อ่า ไอ้คันที่จะมาพักอยู่ที่กทมเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่ไง <laughs> เออ มันจะดูเข้าทางไปหรือเปล่านะครับนะ เออ เราก็ต้องดูกันตรงนั้น ว่าเหตุผลคืออะไรยังไงนะครับ แต่ที่แน่แอดว่าเขาก็อยากจะจบในครั้งเดียวอ่ะ จริงนะครับ เรื่องนี้ไม่ต้องกลัว เออ เขาต้องขอบคุณแม่เขาแหละนะครับ เพราะแม่เขานี่ก็ เขาก็ชอบหางาน อ่า ชอบมากนะครับ สงสัยเขาทำงานที่กรมแรงงานมาก่อนหรือเปล่า ก็ชอบหางานดีมากเลย เออ หาทีไรงานเข้าตลอด เขาไม่เคยหางานผิดพลาดสักครั้งเดียว เอฟ ซี เออ แต่ละงานที่เขาหาเนี่ย ได้ตลอด ไม่เคย ไม่เคยแห้วเลย ที่ผ่านมาเขาหางานให้ลูกไม่เคยพลาดเลยสักงาน ได้ทุกงาน <laughs> เออ เขาก็หางานดีนะ เออ น่าจะไปสมัครเป็นหัวหน้าแรงงานสัมพันธ์นะ เออ พาไปหางานให้คนอื่นบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาเน้นเรื่องหางานนะครับ บอกนี่นะครับ เขาเป็นนายหน้า นะ เป็นนายหน้า อืม นายหน้าหางานนะครับ นี่ แล้วแต่ละงานนี่ที่เขาหามาได้ไม่เคยพลาด เออ แล้วก็ไม่เคยสะดุดด้วย ได้งานลูกได้งานทุกคนน่ะ นะ เออ แล้วงานก็พูดง่ายๆว่า อ่า เหมือนซัพพลายเออร์นะ งานเหมาอ่ะ งานเหมาจ่ายอ่ะ เท่านั้นเท่านี้ก็ว่ากันไปราคานะ เออ ก็จบงานทุกงาน ถ้าแม่ต้องเผลอๆแม่อาจจะกินเปอร์เซ็นต์ด้วยก็ได้นะ เป็นไปได้นะ เอฟ ซี นะว่าเออเนี่ยเป็นไงกูหางานให้เนี่ย งานนี้เดินทางแม่งรวมๆแล้วเป็นแสน ใช่ไหม เออ งานนี้รวมๆแล้วนี่หลายตังค์อยู่นะ แต่เขาบอกว่า เอ้ย อย่างน้อยก็อย่าลืมแม่นะ แม่ก็หางานมาให้ลูกทุกครั้งทุกครั้งนะ เออ งานหน้าก็รออยู่แล้วเห็นไหม หางานเผื่อไว้อยู่แล้ว เออ งานนู้นก็หาไว้แล้ว เออ แล้วงานนี้ก็สร้างประเด็นไว้แล้ว เพื่อให้งานได้ด้วยไง ถ้าไม่สร้างประเด็นงานก็จะไม่ติด เออ ได้อยู่แต่อาจจะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็เพิ่มประเด็นเข้าไป พอใส่ประเด็นเข้าไปงานจะเต็มเลย งานจะเข้ามาแบบไม่มีหลุดอ่ะ เออ ไม่วืด เรื่องประมูล แล้วไม่มีใครแข่งด้วย งานของเขาไม่มีใครแข่งด้วย ไม่มีใครยื่นซองสวนราคาขึ้นมาเลย ลูกเขาก็ได้ไป <laughs> เห็นไหม เออ บางคนก็ติดดั้งแหไปด้วยเห็นไหมล่ะ เออ ชาวบงชาวบ้านเข้าไปเห็นไหม โดนกันไป ระนาวเลย เอฟ ซี โอ้ยนะ เป็นไปได้ยังไง เออ เขาเรียกว่าทำเป็นทีมเวิร์ก เอ่อ ทำแบบ พูดง่ายๆว่า อีกคนหนึ่งทำ อีกคนหนึ่งหาให้ เออ เขาเรียกว่าฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างนะ ฝ่ายนั้นน่ะ นะ <laughs> ฝ่ายนี้ก็ อ่า เป็นคนทำงานนะครับ อีกฝ่ายก็เป็นคนหางานมาให้ คนนี้ก็มีหน้าที่คือทำไป เอ่อ แล้วก็ทำเรื่องเบิกจ่ายเอาเอง แม่ก็เป็นนายหน้าหางานให้นะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับแม่ยินดี <laughs> ชอบ เขาว่างั้น เขาถนัดเรื่องนี้ด้วย เอ่อ ชัดเจนนะ นี่แหละ เราก็ต้องเห็น เพราะว่าแต่ละงานที่เขาหามาได้ ไม่เคยพลาดเลย เออ